รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย นักนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำัวเหลืองปลหังและโบบบให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เม็ดเลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ t r e g u l a t o r ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่แอปโกได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมากแอปโกจึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทศัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตาเพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะคุณเปี้ยวนะครับคุณเปี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปียวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะนะครับทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไรเออเท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะใช้สายตาเยอะจากการทำงาน มองเพราะว่าด้วยงานที่เราทําอยู่เนี่ยเราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาก็ทํางานตั้งแต่เช้า9้าโมงยันสามทุ่มเกือบทุกวันนะคะโอ้โหเกโมงถึง3ามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลยไม่มีค่ะกลัวตกงานไหมฮะ กลัวคะ่ะกลัวตกง,งานก็เลยไม่กล้าน,นะฮะแต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากาันชค,คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะใช่พักผ่อนน้อยค่ะก็ะกเลยทําให้มีในการวุ้นในตาเสื่อมใช่ค่ะแล้วท่านในการรักษาอย่างไงฮะก็ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึงสองครั้งนะคะแล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ําตาหยอดยาขยายม่านตาค่ะเพื่อตรวจดูพอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม แต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะเริ่มจากเป็นจุดดำๆๆก่อนเป็นจุดเป็นจุดสีดำก่อนแล้วก็มีอยากใยนิดหนึ่ง mm hmm. ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัาอีกทีอีกสองอาทิตย์ตัวอยากใยมันก็เริ่มเยอะขึ้นนนะคะ mm hmm. แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษาหมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเองครับ ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆป,ปเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีแสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อมอ๋อมันเป็นผลต่อเนื่องเป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะก็คือคถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้ใช่ค่ะจะทําให้จอประสาทตาเสื่อมเสื่อมใช่ค่ะนั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะจะทําให้มีโอกาสตาบอด ยาก็ไม่มีใช่่คะวิธีรักษาก็ไม่มีใช่ค่ะจะทำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีกใช่ค่ะแล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วยพอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโกนะคะตอนนี้ก็มีเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะก็เราก็เลยทดลองใช้เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ลองใช้ดูใช้ไป5วันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวอยากใย่ที่มันมีอยู่มันก็หายไป50%เะะาเอค่ะ5วันเท่านั้นใช่ค่ะ5วันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะใช่ค่ะทำให้หายไปเกือบ50%ใช่ค่ะมันดูเหลือเชื่อนะใช่ค่ะไม่ตกใจเหรอฮะ ไม่ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโก้อะค่ะแล้วก็<อ>ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค,ค่ะแล้วมีการทดลองแล้วท่านอาจารย์พิเชษเขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมากจาก5วันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลวันหายไปเลย15วันนะคะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าแล้วถ้าเราไม่แล้วตัวอยาก่ก็หายไปหมดเลยอคทั้งๆท,ที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิมใช่ค่ะทำงานตามปกติ เช้าถึงสามทุ่มเหมือนเดิมใช่ค่ะแต่สายตานี้กลับมาแจ่มใสขึ้นใช่แจ่มใสขึ้นค่ะที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะมั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ข้างเคียงจากยาตัวอื่นมั่นใจค่ะมั่นใจเลยทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุฒิธาเสื่อมไหมฮะ ก็ตอนตอนที่เป็นนะคะมันมันก็มีหยักย่มันเป็นหยักย่ํลอยไปลอยมาในในตาเมื่อสิบสามปีที่แล้วเริ่มมันก็โผล่มาเลยมาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอที่ป่าเพราะว่าสายตาเราเราต้องใช้ใช่ไหมเราทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตาเป็นนุ้นน้ำในตาเสื่อม มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่ามันไม่มียารักษาคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการให้เราไปดูแลเองก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัยไม่คิดค่ะเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานใช้งานเสรยตาเพราะว่าดูโทราศัพท์เล่นเล่นเล่นโทราศาพัพท์เยอะด้วย<ก>แล้วก็นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม กลัวมากกลัวมากค่ะกังวลเลยไหมกังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปีคุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงไวมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะครับมันก็ยิ่งเพิ่มไม่มีทางออกสําหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะใช่ค่ะคือนอกจากจะพักสายตาก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็หาคำตอบหาค่ะหาใช่ฮะเพราะว่า ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเี่ยช่วงวันช่วงเดินสิงหามันมันมีมันมีปัญหามากขึ้นอยากย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบสิบกว่จุดทั้งสองข้างครับแล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าลบแป๊บแป๊บแป๊ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นค่ะเพราะว่าที่ในการรักษาก็ ไม่มีไม่มีค่ะแลวช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมากแล้วฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาครับค่ะทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ไอตัวที่มันเป็นอยากย่อ่อะคุณต้นมันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอจุดจุดดำๆนะคะ<แ>ที่มันมีเป็นเป็นสิบๆอะมันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ ก็ดีใจค่ะเพรว่าอุ้ยมันมันมันลดลงลงเยอะมากเลยแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหาปลายสิงหาก็คือ3ามเอดสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ยบุนบุนบุนจางลงจางลงแล้วก็น้อยลงไอ้อยากย้ายจางลงไอตัวจุดดำๆๆก็จางลงน้อยลงค่ะไอตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ย13วัน14วันก็หายแล้วค่ะไม่มีแล้วแล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะพอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอมันจะเคืองเคืองหนืดอ๋อมันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราไม่ตด้บไม่มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ ตาลื่นใสเลย<ม>ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะเนี้ยแป๊บแตลอดเวลา<ม>แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสังเกตตัวเองก็คือเดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมฮะมันกลางแดดแจ้งแจ้งเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาเขาอยู่แล้วเขชอบปิดตา่เงี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยตอนแรกเราสงสัย แล้วก็หันไปมองหันมองเอ้าเราลืมไปว่าเราอ่ะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยชใช่ไหมคะมพอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองอแล้วก็มมนมองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้<อ>ะคะ่ะแสงสู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมากทั้งแสงไฟแสงแดด สูได้ดีมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาว300ร้อสังเกตเมื่อที่ที่แล้วทรรท์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมฮะมันก็จังหวะที่เรานั่งนั่งดูเนี่ยระยะมันพอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเบลอเหน่อยแต่ตอนเนี้ยระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะนี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหม HD ดีเลยใช่ค่ะคอยคุ้มหน่อย อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆที่ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาว่ะขอบคุณมากครับสำหรับประสบการณ์ดีๆขอบคุณคุณกะนกพรนะสนับสนุนโดยสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมากแอปโก้ App จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตาเพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะวุ้นตาเสื่อมใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไงค่ะได้ค่ะประมาณเดือนมิถุนากนากระดาษนะคะคช่วงนั้นนะ่ะมีความรู้สึกว่ามีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะฮะม,มาอยู่ตรงแถวๆนี้ครับแล้วแล้วก็เอ๊มันเป็นอะไรนะ ตรงเปลือกตาแถวๆนี้มันลอยๆค่ะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ยลอยอยู่แถวนี้แล้วเราก็เผลอจะเอ๊ะทำไมเราจับไม่ล้างตาก็ไม่ออกไม่ออกค่ะแล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอขยายม่านตาแล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อมบอกสาเหตุไหมครก็การใช้งานของเรากับสว อายุมากคือคุณหมอหลายท่านก็บอกนะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี่ก็มาจากการที่อายุมากขึ้นามากขึ้น <c oughs> คือมากขึ้นเนี่ย <c oughs> เพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวันค่ะมันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องต้องใช้มันทุกวันนะ่ะย <c oughs> กเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอะค่ะอ๋อใช้คอมพิวเตอร์ <c oughs> ตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไปแล้วก็หลังจากที่ไปหาไปพบคุณหมอแล้วนะคะครับ อีกสักประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์หนึ่งคุณต้นมีอาการตัวนี้อีกการแสบตามากตาแห้งมันแห้งมากแล้วมันแสบโอ้ใจเสียคือเวลานนที่เรากรอกตาไปมามอยู่เฉยๆมันก็นแสบแล้วคุณต้น<อ>มันแห้งมากคุณหมอให้น้ําตาเทียมมาหยอดช่วงนั้นต้องหยอดทุกเกือบไม่ถึงสิบนาทีต้องหยอดแล้วฮะต้องหยอดทีมากเลยแล้วก็ใส่แว่นกันแดดคือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ําตาเทียม ใช่ค่ะไม่มียาไม่มีค่ะหลังจากนั้นสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี้ยอาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมากขึ้นถึงกับ oh. แสงดิออนอย่างเงี้ย uh huh. ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดดเข้าบ้านนะฮะกลางคืนเจอแสงดิออนต้องสวมแว่นกันแดดแล้วก็ช่วงนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มีม,มีแว่นเนี่ย oh, มันจะปรับ,รบแสง,แสงอัตโนมัติเลยก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แต่มันนีเครื่องตาอยู่ตลอดเคืองตาแสบมากสู้แสงไม่ได้สู้แสงไม่ได้ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมอดีกลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชํานาญนะแล้วก็วินงาช้าๆเดานิดนึงมันก็เสี่ยงๆเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำไงได้เราเราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะแล้วก็น้ําตาเทียมอืใช่ไหมฮะถ้านานไป มันก็มันจะเป็นมากขึ้นมันจะบอดด้วยซ้ำถ้าเราดูแลไม่ดีถึงกับว่าใจไม่ดีแล้วคิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรออายุไม่เท่าไหร่เองนะคือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหมเสร็จแล้วก็เผอิญมามาพบเป็นผลงานการวิจัยของแอปโก้คุณต้นสองสัปดาห์ เอ๊เราลืมหยอดน้ําตาเทียมไปังแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบมันเหมือนมันชุ่มชื้นะมันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อนแล้วแว่นกันแดดก็ทิ้งแล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวันก็ไปเลยก็ไปเลยแว่นกันแดดก็ลืมไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆคือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะปเินช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหาต้องตีรถไปกลับระยองกรุงเทพอ่ะภายในวันเดียวเลยประมาณสองทุ่มต้นก็อยากทดลองตัวเองเหมือนกันว่าหลังจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วงหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะขับรถเนี่ยเดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ยนี้เราจะต้องกลับขับรถกลับระยองสองทุ่ม มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลยทางไกลด้วยนะทางไกลด้วยก็เอ๊ะถอดแว่นเลยเพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่นพอถอดแว่นปุ๊บแว่นสายตาไ่ะแว่นสายตาแว่นสายตาฮะแว่นสายตาอันเก่าเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็อ่ะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้ลวดเดียวเลยถึงระยองระยองตะเข็บจันทบุรีด้วยโอ้โหเกือบสามชั่วโมงกว่านะฮะ จริงๆมันต้องสามชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับก็เล็กขับได้แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่สองทุ่มไปถึงประมาณห้าทุ่มถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสารรเราแยกไม่ค่อยออกโอ้โห มันมหารรจ์นะใสเลยมันมองรู้ว่าว่าเอ็นนี่แสงจากเสาไฟฟ้าอันนี้แสงจากรถยนต์ปิ้งเลยนะค่ะมันมหาจันมหาจรรย์จริงๆค่ะได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยขอไม่อยากอวดเลยว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้เสียตังค์เพิ่มสิเสียตังค์เพิ่มอันนี้ยาวยาวสองร้อยอันนี้เหลือร้อยห้าสิบแล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม โอไม่อยากปวดเห็นป่ะนี่คือสะดวกขึ้นค่ะสายตาดีขึ้นดีขึ้นค่ะเราไม่อยู่ในโลกมือต้องใส่แว่นกันแดดอะไรนะใช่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 ฮะก็มันมันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอที่ปรับแสงใช่ค่ะนะครับเอาละก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะครับปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินักภูิกุ้มกันเขาพบว่า เกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขาปบกว่โปรอิน f ฟม m นตูริไซต์คา์หลังมากเกินไปมันหลังมากเกินไปเมื่ใถ้าเกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์คิน1เบต้าินเดอร์คิน6อินเทอร์คิน7ทีนเทียรไอแอลฟาและอินเทอร์ฟอนแกรมแอปโกแครบคือนวัตกรรมนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับเป็นผลณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเราเนี่ยฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้วเราก็จะพบว่า หลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TnF alpha ลดลง93เปอร์เซ็นต์ะครับไอ้ตัวเนี้ย TnF alpha หรือ anti TnF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TnF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เปอร์เซนเี่ยเพราะเราต้องระมัดระวังว่าเราต้องไม่ให้มีการลดสารที่ ทำให้เกิดภูมิกันลงไปมากเกินไปมาวิธีการตรงนี้เราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ํามังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่าแอปโกเอเซนนะครับสิ่งที่เรากําลังพูดถึงนะครับการทดลองของเราในวันที่15บห้าวันละซองนี่นะครับวันละซองรับสามร้อยเอนะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะสีน้ําเงินนะครับก็จะลดลงน,นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha, Interfer Gamma, Interkin 1, Beta, Interkin 6แล้วก็ Interkin 17ลดลงทางนั้นเพราะต้นเหตุที่ทําให้เกิดความเสื่อมลดลงทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทําให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ Interkin 18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลังจากไม่เลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้ว Interkin 18เพิ่มขึ้นมา i n t e l อร์ค8ไม่ใช่เป็นสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมอย่างเดียวแต่มันเป็นสารซึ่งมี2ฟังก์ชัน2หน้าที่นะครับถ้าไม่ทำมันอาจจะเป็นประโยชน์อีก,อกช่องทางหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่าเป็นประโยชน์ยังไงถนอมดวงตาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำคุดแอปโกเอเซนนี่นะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง 18%, 17%, 23%, 45%, ีมาซน์และสรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทเกิน18%เพิ่มขึ้นมา50%ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุ้ของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาเตื่นชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม อินทริกิน18ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินทรกิน18ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มที่อินทีด้วยการดื่มก็บกอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลาย10เท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทําให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลข้อแค่นั่นเองครับ